กังวลใจไหมตอนจะวางสารบัญหรืออะไรพวกเนี้ย
ตอนที่คุยแนวคิดกับครูครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์สำหรับผู้รับเหมาสำหรับเจ้าของโครงการนะฮะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนในวงการเรา
ครับ
ก็คิดว่ามันต้องประสบความสำเร็จแหละเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง normal ที่ทุกคนมองข้ามเป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกคนไม่ให้ความสำคัญ
แต่ปัญหาคือติดธุระ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
วันนี้เรามาคุยกับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับเจาะลึก BOQ ทุกขั้นตอนละเอียดยิบเนื้อหาครบจบในเล่มเดียวสำหรับผู้รับเหมาและเจ้าของโครงการ คนอสังหามือใหม่ถอดแบบถอดราคารู้ไว้ไม่ถูกโกงคุณเทวินทร์ บุพฤทธิ์สวัสดีครับพี่เทวินครับพี่ต้น
สวัสดีครับครูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ตั้งแต่คิดคุย แล้วก็เขียนแล้วก็มาถ่ายวิดีโอจนกระทั่งหนังสือออกใช้เวลาเท่าไหร่พี่ต้น
แยกเป็นสองเรื่อง
โอเค
ถ้าเกิดว่าคิดสารบัญจริงๆเนี่ยคิดอยู่ไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงครับเวลาเขียนสารบัญส่งครูอะนะฮะแต่
ครับ
กว่าจะออกมาเป็นเล่มได้เนี่ย
ครับ
เป็นปี
<laughs>
<laughs> เป็นปีเพราะต้องโดนครูผลักดันครูตบบ้างอะไรบ้างกว่าจะ เนื้อหากว่าจะครบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่คุยจนกระทั่งมาวางสารบัญเนี่ย
ครับ
ระหว่างนั้นน่ะถามจริงๆเหอะทำไมมันไม่ลงมือสักทีหนึ่ง
มันติดด้วยหลายเรื่องครับเราอารมณ์ศิลปินด้วยนะครับแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย งานที่ปรึกษาด้วยมันก็หลายหลายเรื่อง
และอย่างเหมือนลุงช่างเลยลุงช่างก็มาเรียนกับครูจบเนาะ
ครับ
แล้วก็ครูก็ต้องตามจิกเอ้ยช่างเมื่อไหร่สารบัญจะมาสารบัญต้องบังคับว่ามันถึงขับรถจากเพชรบุรีพี่ต้นก็เป็นอย่างนั้นคือเราก็เจอกันบ่อยแต่ว่าไม่ได้เริ่มสักทีตอนแรกพี่ต้นกังวลใจไหมตอนจะวางสารบัญหรืออะไรพวกเนี้ย
เหมือนกัน ครับ ตอนที่คุยแนวคิดกับครูครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์สำหรับผู้รับเหมาสำหรับเจ้าของโครงการนะฮะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนในวงการเรา
ครับ
ก็คิดว่ามันต้องประสบความสำเร็จแหละเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง normal ที่ทุกคนมองข้ามเป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกคนไม่ให้ความสำคัญ
แต่ปัญหาคือติดธุระ
ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
<laughs> มันเห็นไหมครับเพื่อนๆที่ฟังอยู่จริงๆอ่ะแต่ละคนเห็นประโยชน์ของคนที่ได้อ่านสิ่งที่เราส่งมอบ
ครับ
และเราก็มีความรู้เหล่านั้นอยู่ในหัวแต่ปัญหาคือไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเริ่มสักทีนึง
ไม่รู้ไม่ได้จัดสรรเวลาด้วยแหละครับ
ใช่
มองข้ามเกี่ยวกับเรื่องหนังสือไป
ได้และทีนี้พอเราไม่เริ่มเนี่ยมันก็ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆอันนี้ครูคิดว่าคนที่ฟังก็จะได้ประโยชน์นะบางทีของดีๆความรู้ดีๆเนี่ยมันอยู่ที่เมื่อไหร่เราจะเริ่ม
ครับ ครับ
พอพี่ต้นนั่งเริ่มต้นทำสารบัญเท่าไหร่ครับใช้เวลาเท่าไหร่
ตอนที่ทำสารบัญส่งครูไม่น่าอยู่ประมาณชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงประมาณนี้ครับถ้าเขียนสรุปจริงๆครับ
<laughs> เห็นไหม เวลาที่คิดอ่ะเป็นปี
ครับ
เวลาทำจริงๆอ่ะ1 ชั่วโมง
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องนี้ที่พี่ต้นนะครับเขาเขียนเรื่อง BOQ เนี่ย พี่ต้นก็เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วต้องใช้ BOQ ในงานประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
และวันนี้ก็ลุกขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการการตลาดและการขายที่ดินและตัวเองก็ยังเป็นเจ้าของหมู่บ้านนัคราสิริวิลเลจอันนั้นนะครับก็คือสิ่งที่พี่ต้นบอกว่าก็มีภารกิจอยู่เลยทำให้ไม่ได้เริ่มสักทีนึงแต่พอเริ่มเอาเข้าจริงเนี่ยชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะเป็นนักเขียนอยากจะเป็นวิทยากรเนี่ยครับขอให้ตั้งสมาธิแล้วก็นั่งลงลำดับความในการวางสารบัญทีนี้ครับตอนที่พี่ต้นวางสารบัญเนี่ยพี่ต้นคิดยังไงคิดถึงหน้าคนอ่าน
ครับ ผมมองก่อนว่ามันเราจะยิงไปหาใครใครที่ต้องการความรู้เราส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งผู้รับเหมาสองเจ้าของบ้านที่จะจ้างผู้รับเหมาเจ้าของโครงการ
เจ้าของโครงการด้วย Developer เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
พวก landlord ต่างๆที่เป็นเจ้าของที่ดินด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ นั้นกลุ่มเป้าหมายก็เป็นคนทั่วไปและก็พวกคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์
คนทั่วไป ครับ
แน่นอนคนพวกนี้เขามีความรู้เรื่อง การก่อสร้างเรื่อง
ครับ
BOQ เนี่ย อาจจะเป็นศูนย์หรือนิดเดียวเพราะฉะนั้นนะครับพอครูนั่งดูสารบัญของพี่ต้นเนี่ยพอรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเราอนุบาลใช่ไหมครับระดับอนุบาลพี่ต้นก็เริ่มด้วยการถอดต้นเริ่มจากวิดีโอก่อนเนาะก็บทที่1บทนำเนี่ย นะครับก็จะเล่าเรื่อง BOQ โดยรวม
ครับ
ก็เพื่อปูพื้นฐานอันนั้นคือหมายความว่าพี่ต้นก็มองว่าเฮ้ย ผู้รับเหมาต้องรู้อะไรเจ้าของบ้านที่จ้างผู้รับเหมาต้องรู้อะไร
ครับ ครับ
เจ้าของ Developer Landlord ต้องรู้อะไร
ครับ
บอกให้เขาเข้าใจ Overview ก่อนอันนั้นก็มาจากประสบการณ์เรา
ครับ
แต่พี่ต้นก็คิดว่าเฮ้ยแล้วฉันจะเอาความรู้นี้ไปให้คนไม่รู้เราก็จะวิชาอนุบาลคืออะไรก่อนพอมาบทที่1พี่ต้นก็เริ่มเลยเข้าถอดต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่ายจาก BOQ เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพูดถึงเรื่องปร5แบบ BOQ สำหรับงานราชการแล้วก็บทที่3ก็ checklist ว่าคุณสามารถทำ BOQ ได้ด้วยตัวเองไหมเพราะนั้นแปลว่า3เรื่องเนี่ยครับการถอดต้นทุน แล้ว BOQ มันทำให้คนที่ทำเป็นเนี่ยสามารถคุมงบประมาณได้
ใช่ครับ
และพี่ต้นก็ลำดับความจาก1ไป10เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอ BOQ ก็เกี่ยวกับราชการอีกก็อธิบายความว่าราชการต้องอะไรอย่างไรแล้วหลังจากนั้นตอนจบพี่ต้นก็ checklist ว่าเอาละความรู้ที่คุณมีมันจะกลายเป็น BOQ ที่เป็นมาตรฐานได้อย่างไร
ครับ
พี่ต้นก็ หลังจากวางสารบัญเสร็จปุ๊บหนังสือเล่มนี้ครับเป็น QR Code Book QR Code Book คือหนังสือที่เราอ่านได้เนี่ยครับอ่านมีตัวหนังสือมีรายละเอียด แต่ขณะเดียวกัน QR Code Book คือหลักสูตรออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการแรกเมื่อพี่ต้นวางสารบัญเสร็จตอนที่มาถ่ายอ่ะพี่ต้นเอาอะไรมาบ้าง
ก็ต้องเตรียม PowerPoint เตรียมสไลด์ที่จะถ่ายทอดความรู้เอามาใส่ในวิดีโอด้วย
เอาคอมพิวเตอร์มา
ใช่ครับ
แล้วก็บีบเจ้าหน้าที่ถ่ายทำ
ถูกต้องครับ
ว่า1เป็นอย่างนี้2เป็นงี้ 3เป็นงี้
ครับ ครับ
ในบทที่1จะต้อง insert อะไร
ครับ
ต้องมีตารางอะไร
ครับ
ต้องมีชาร์ตอะไรก็ใส่ไป
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ต้นก็เริ่มถ่ายทำ
ครับ
ก็นั่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
แล้วกล้องก็ถ่าย
ครับ
ใช่ไหมครับไปทีละบททีละบท
ใช่ครับ
เทคบ่อยไหมพี่ต้น
ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยมี
ไม่ค่อย
take เพราะว่าถ้าเกิดจะ take เนี่ยคือเราจะเป็นคน take เองเพราะเรารู้สึกว่า มัน หลงทางละ
ครับ
เราก็เลยต้องเบรก cut ก่อนเอาแต่เนื้อเนื้อจริงๆ
ครับ ครับ
เอาแต่เนื้อความจริงๆอันไหนที่มันดูแล้วมันเป็นน้ำก็ขอเด็ก
ครับ
take ก่อน
กระบวนการในการทำหนังสือ QR Code Book ครับก็อย่างที่บอก1ประเด็นคืออะไร
ใช่
BOQ สำหรับใคร ใช่ไหมครับแล้วพี่ต้นก็ไปเรียงสารบัญมา
ครับ
รวมทั้งหัวข้อย่อยๆที่อยู่ในแต่ละบทแต่ละบทเพราะ1บทอาจจะมีหัวข้อย่อยเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับพอมีหัวข้อย่อยเสร็จปุ๊บพี่ต้นก็นัดทีมงาน
ครับ
ถ่ายทำวิดีโอก่อนหนังสือ QR Code Book เนี่ยครับเริ่มต้นด้วยวางสารบัญเตรียม PowerPoint แล้วถ่ายวิดีโอ
ครับ
พอถ่ายวิดีโอครับเราก็จะไปตัดต่อแต่ละบทแต่ละบทให้มาตรฐานแปลว่าในรายละเอียดที่เราพูดคุยอยู่สอนอยู่เนี่ยเหมือนหลักสูตรออนไลน์เนี่ย
ครับ
ตรงไหนจะต้อง insert อะไรภาพประกอบอะไรให้ผู้อ่านได้เข้าใจตามแล้วหลังจากนั้นเมื่อตัดต่อเสร็จทีมงานก็จะเอาคลิปวิดีโอเนี่ยครับไปถอดคำพูดของพี่ต้นเทวินทร์บุพฤทธิ์เนี่ยเป็นตัวหนังสือพอได้ตัวหนังสือได้เท็กซ์ได้ข้อความเนื้อหา แล้วก็วิดีโอตัดเสร็จ เราก็เอามาจัดหน้าแปลว่าจัดด้วยโปรแกรม Illust เนี่ยครับจัดหน้าหนังสือ พอจัดเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งชื่อเรื่องออกแบบปก ระหว่างทางก็จะมีพิสูจน์อักษรมีแก้ไขกราฟิกแล้วเราก็ระหว่างนั้นก็เริ่มทำการตลาดละเริ่มโปรยโฆษณาเริ่มเก็บ audience กลุ่มเป้าหมายผู้สนใจเตรียม sales page เตรียม landing page ในวิดีโอ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำ pre-order อุ้ยใน pre-order ขายเป็นร้อยเล่มแล้วราคาเล่มละจริงๆก็คือ 3,950 ทำไมหนังสือเล่มเล็กๆขายแพงได้ไม่แพงนะมันเรียกว่าถูกเพราะถ้าเรียนหลักสูตรออนไลน์เนี่ยบางทีก็เป็นหมื่นแต่นี่เป็นหลักสูตรออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือ
ครับ
แต่เวลาขายจริงรุ่น pre-order เนี่ยเราขายที่999 บาทก็ขายได้เกือบ200เล่มแล้วครับ
ครับ
ก็แปลว่าก็เกือบ 200,000 บาทแล้ว
ครับ
นี่คืออิทธิฤทธิ์ของ QR Code Book เพราะอ่านได้ดูวิดีโอได้และก็เอาไปทำตามได้
จริงๆผมว่ามันก็เหมือนคอร์สออนไลน์แหละครับ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งอยู่ในคลาส
ใช่
ขับรถก็ดูคอร์สออนไลน์ได้
เพราะฉะนั้นนะครับ QR Code Book เนี่ยมันเป็น 2 in 1 สำหรับครูคิดว่าเป็นนวัตกรรมสำหรับนักอ่านและคนขี้เกียจอ่าน
ใช่ ครับ
ก็ดูได้
เปิดฟังไปก็ได้ครับ
ใช่พี่ต้นพอถ่ายทำเสร็จเป็นหนังสือเสร็จ นะครับแล้วก็วางจำหน่าย
ครับ
ทั่วประเทศเสร็จ รู้สึกโล่งตอนไหนโล่งตอนอัดคลิปเสร็จ
โล่งตอนที่ ยอดขายเริ่มเดินแล้วอย่างเงี้ย ก็บรรลุเป้าหมายใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์ไหมคนสนใจไหม
เอาตอนแรกกลัวขายไม่ได้ ใช่ ครับใช่เพราะว่าอย่างนี้ครับการทำหนังสือ QR Code Book ครับเราขายในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่ได้จำหน่ายไปทั่วประเทศเพราะกลุ่มเป้าหมายค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงเพราะนั้นในระหว่างที่
ครับ
กำลังทำหนังสืออยู่เนี่ยครับครูเองก็จะเชิญพี่ต้นมาทำวิดีโอบ้าง
ครับ
ทำสื่อบ้างลุกขึ้นมาสอนบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รู้ว่าพี่ต้นก็เป็นตัวจริงในเรื่องนี้เนาะโอเคครับเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะคลิปวิดีโอของครูม็อกเนี่ยก็มาเล่าว่าหัวใจมันคือระหว่างคิดกับทำมามันนานเหลือเกิน พอทำเสร็จก็แป๊บเดียว แน่นอนครับพอทำเสร็จเราก็เซ็นสัญญาลิขสิทธิ์กันตามปกติ แต่หลังจากหนังสือวางแล้วเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือได้อะไรจากการลุกขึ้นมามีชื่อบนปกหนังสือบ้าง
หลักๆเลยเราก็จะมีฐานแฟนเพจเพิ่มขึ้นมีเพื่อนมีพี่น้องอสังหาทักมาหาหลังบ้านค่อนข้างเยอะมีโทรมา inbox มาขอคำปรึกษาบ้างจ้างให้ไปเป็นที่ปรึกษาโครงการบ้างต่อยอดได้อีกหลายอย่างครับสำหรับคนที่ต้องการออกหนังสือจริงๆนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูพยายามบอกครับว่าคนคนหนึ่งในโลกยุคใหม่เนี่ยขอให้เราชัดเจนว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไรอย่างหนึ่งนะพี่ต้นเนาะแล้วเราลุกขึ้นแบ่งปันความรู้นั้นเป็นอีบุ๊กเป็น QR code book เป็นหนังสือไปทั่วประเทศลุกขึ้นสอนผ่านออนไลน์อะไรต่อมีอะไรบ้างต่อมาเราก็จะกลายเป็นที่ปรึกษาหรือว่ามีโอกาสเต็มไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่ครูรณรงค์และก็คุยกับพี่ต้นไว้ตั้งแต่ต้นว่า เฮ้ยลุกขึ้นมาทำเถอะ อันแรกถ้าไม่ได้อะไรก็ได้ช่วยคนที่ไม่รู้ให้เขาได้มีความรู้เพราะการที่มีความรู้ครับทำให้เรา สูญเสียน้อยลง แล้วก็ปิดปัญหาเหล่านั้นแต่สิ่งที่เราไม่คาดหวังนะครับ มันก็จะตามมาเองเหมือนอย่างพี่ต้นได้มีโอกาสในการลุกขึ้นทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุกขึ้นมาเล่าครับก็เอาประเด็นแข็งแรงหลักๆจากพี่ต้นแหละมาขยี้เพื่อนๆเรา ก็คือคิดแล้วก็อย่ารอนาน คิดจะทำอะไรเริ่มต้นวางสารบัญเลยก็เอากลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้งแล้วก็ลำดับความเพื่อจะบอกให้เขาไป1 ถึง 10ได้ไง หลังจากนั้นเราก็นั่นแหละครับอัดคลิปทำหนังสือว่ากันไปหลังที่เหลือก็กระบวนการก็ไปต่อเองนะครับเอาละถ้าพี่ต้นอยากจะแนะนำเพื่อนคิดแล้วไม่ทำสักทีพี่ต้นอยากจะแนะว่าอะไร
มันต้องโฟกัสนะครับแล้วก็ต้องให้เวลากับตัวหนังสือเขาเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่รอกว่าเล่มจะออกช่วงระยะเวลาที่สูญเสียไปเนี่ยออกได้อีก 7-8 เล่มเลยด้วยซ้ำ
ออกได้อีก 7-8 เล่มด้วยซ้ำ
ออกทุกเดือนยังได้เลย
เพราะ ออก
เพราะเราใช้ระยะเวลาคิดแค่แป๊บเดียวเองนะ
ใช่
แต่ถ้า
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวพี่ต้นอยู่แล้ว
ถูกมันเป็นประสบการณ์
เหลือแต่ว่าลำดับความมาแค่นั้นเองเพราะนั้นนะครับคนเป็นหมอรักษาโรคเบาหวานได้ใครเปิดร้าน
ถูกต้องครับ ครับ
barber ได้
ครับ
มันก็มีคนที่อยากรู้ เพราะอยากรู้เราก็สิ่งที่เรารู้อะครับมาบอกว่าเราทำอย่างไง1
ครับ
ถึง 10
ใช่ครับ
มันก็กลายเป็น product และมันก็ต่อยอดธุรกิจได้ฝากด้วยนะครับรายการให้โลกรู้ว่าคุณมีดี เพราะฉะนั้นคนที่มีดีทุกคนครับถ้ามีอะไรก็ลุกขึ้นแบ่งปันความรู้สู่สังคม วันนี้พี่ต้นนับหนึ่งแบ่งปันความรู้สู่สังคมด้วยหนังสือเจาะลึก BOQ และได้การตอบรับมหาศาลสำหรับครูก็ขออนุญาตขอบคุณพี่ต้นเทวินทร์ บุพฤทธิ์ที่ลุกขึ้นทำสิ่งนี้แบ่งปันความรู้สู่สังคมจนกระทั่งสังคมได้ประโยชน์ และในที่สุดพี่ต้นก็ได้ต่อยอดธุรกิจด้วยขอบคุณพี่ต้นเทวินครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ